เพิ่มเกราะความคิด ใกล้ชิดงานวิจัย หลากหลายองค์ความรู้ ในรายการจุฬาปริทรรศน์ ดำเนินรายการโดย ชยากรกำโชค
สวัสดีครับชยากรกำโชคและจุฬาปริทรรศน์พบคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา 11:30 น.ทางสถานีวิทยุจุฬา 101.5 ครับ จุฬาปริทรรศน์มุ่งนำเสนองานวิจัยและนวัตกรรมของคณาจารย์และนักวิจัยจุฬาที่ตอบโจทย์ความท้าทายของสังคมนะครับ แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าตอนนี้ความท้าทายร่วมกัน ของสังคมไทยและสังคมโลกตอนนี้หนีไม่พ้นการระบาดของโควิด -19 ที่แป๊บเดียวก็กินเวลาการระบาดไปร่วมปีแล้วนะครับ แม้ตอนนี้มีข่าวดีว่าพลเมืองในหลายประเทศทยอยได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคกันแล้วตามลำดับ แต่ว่าตราบใดก็ตามครับที่ประชาคมโลกอีกจำนวนไม่น้อยเนี่ยยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนหรือยังเข้าไม่ถึงบริการทางสาธารณสุข อย่างมีคุณภาพเนี่ยโควิด -19 ก็ยังเป็นวิกฤตร่วมกันของประชาคมโลกต่อไปนะครับ อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังเท่าที่เราได้พูดคุยกับคณาจารย์และนักวิจัยจุฬาผู้อยู่เบื้องหลังการพัฒนางานวิจัยและนวัตกรรมที่ต่อสู้กับการระบาดของโรคโควิด -19 ทุกท่านพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าแม้โควิดเนี่ยจะเป็นวิกฤตครับแต่ในวิกฤตนั้นมีโอกาสซ่อนอยู่นั่นก็คือโอกาสในการพัฒนานวัตกรรมตลอดจนพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรที่อยู่เบื้องหลังงานวิจัยและนวัตกรรมนะครับอย่างเช่นหุ่นยนต์ CURoboCovid ครับที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ครับ หุ่นยนต์ดังกล่าวนะครับมีชื่อว่าปิ่นโตและกระจกครับเป็นผลงานของคณาจารย์คณะวิศวะจุฬาที่มีส่วนช่วยบรรเทาความยากลำบากของทีมแพทย์พยาบาลที่ต้องปฏิบัติการสู้โควิดในแนวหน้าล่าสุดได้กระจายหุ่นยนต์ไปกว่า 1,000 ตัวนะครับหลังมีการระบาดในระลอกใหม่ที่โรงพยาบาลทั่วประเทศครับติดตามรายละเอียดจากข่าวของวิทยุจุฬาครับ
คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บริษัท HG Robotics จำกัด และบริษัทโอบดรอยจำกัด จัดส่งหุ่นยนต์ขนส่งในพื้นที่ติดเชื้อ ปิ่นโตจำนวน 200 ตัว และระบบสื่อสารทางไกลกระจกกว่า 1,000 ตัว ลงพื้นที่ทั่วประเทศ เพื่อช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ของไทย ให้พร้อมรับกับการระบาดรอบใหม่ของโควิด -19 ศาสตราจารย์ดร.สุพจน์ เตชะวรศิลสกุล คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดเผยว่า จากการมอบหุ่นยนต์ขนส่งในพื้นที่ติดเชื้อปิ่นโต และระบบสื่อสารทางไกลกระจกแก่โรงพยาบาลต่างๆที่ต้องรับหน้าที่ในการดูแลรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ในการระบาดรอบแรกนั้นพบว่าได้รับการประเมินผลจากบุคลากรทางการแพทย์ว่าสามารถลดความเสี่ยงและเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาและดูแลผู้ป่วยติดเชื้อได้เป็นอย่างดีซึ่งตรงต่อวิสัยทัศน์และพันธกิจของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่มุ่งอุทิศองค์ความรู้ที่มีเพื่อช่วยเหลือภาคสังคมในด้านต่างๆเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในสังคมไทย คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์กล่าวว่าหุ่นยนต์ปิ่นโตและระบบสื่อสารทางไกลกระจกถูกส่งมอบให้แก่โรงพยาบาลที่ติดต่อมาในโครงการ CU RoboCovid จนครบทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังได้จัดส่งหุ่นยนต์ปิ่นโตและระบบสื่อสารทางไกลกระจกพร้อมรับกับการระบาดรอบใหม่ของโควิด -19 ส่งมอบเพิ่มเติมให้โรงพยาบาลสนามจังหวัดสมุทรสาครโรงพยาบาลราชบุรีและโรงพยาบาลนครปฐมเพื่อลดความเสี่ยงและเพิ่มประสิทธิภาพด้านการรักษาพยาบาลให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ปัจจุบันได้ส่งมอบหุ่นยนต์ปิ่นโตร่วม 200 ตัวและระบบสื่อสารทางไกลกระจกกว่า 1,000 ตัวไป 140 กว่าโรงพยาบาลทั่วประเทศไทย ทั้งนี้หุ่นยนต์ปิ่นโตหรือหุ่นยนต์พัฒนาเพื่อการขนส่งและการสื่อสารทางไกลเพื่อช่วยบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ได้รับการพัฒนาโดยทีม CU RoboCovid ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มี Workspace HQ Robotics และ Obodroid ได้รับการทดลองจริงเก็บข้อมูลจากผู้ใช้งานจริงกว่า 10 โรงพยาบาลเพื่อให้ตรงตามการใช้งานและความต้องการมากที่สุด ภารกิจหลักของหุ่นยนต์ปิ่นโตคือการขนส่งอาหารยาเวชภัณฑ์แก่คนไข้โดยการใช้ระบบขับเคลื่อนหุ่นยนต์บนรถเข็นควบคุมทางไกลทำให้บุคลากรทางการแพทย์เสี่ยงน้อยลงลดจำนวนครั้งที่ต้องเข้าไปอยู่ใกล้ชิดผู้ติดเชื้อและยังสามารถคอยดูแลความเคลื่อนไหวของคนไข้ได้อย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ยังช่วยในการสื่อสารระยะไกลด้วยหน้าจอที่ติดอยู่บริเวณรถเข็นควบคุมทางไกลทำให้แพทย์และพยาบาลสามารถดูแลคนไข้ได้ตลอดโดยที่ระบบนี้จะช่วยลดทั้งอุปกรณ์การแพทย์ที่ต้องการทิ้งทุกครั้งเมื่อเปลี่ยนโซนการตรวจและลดระยะเวลาการเข้าใกล้ผู้ติดเชื้อลดความเสี่ยงเพิ่มประสิทธิภาพและยังคงดูแลอย่างดี ส่วนระบบสื่อสารทางไกลกระจกหรือ Quarantine Tele Presence System เป็นระบบผู้ช่วยบุคลากรทางการแพทย์สู้ภัยโควิด -19 เสมือนกระจกที่แสดงภาพและเสียงบุคคลในการสื่อสารกับแพทย์และพยาบาลสามารถติดต่อสื่อสารและสังเกตอาการของผู้ป่วยได้โดยไม่จำเป็นต้องเข้าไปใกล้ผู้ป่วยในหอผู้ป่วยลดอัตราการเสี่ยงติดเชื้อจากการต้องเข้าไปในหอผู้ป่วยเป็นระยะเวลานานๆหรือมากเกินไป ลดจำนวนอุปกรณ์การแพทย์บางส่วนในการเข้าไปให้บริการคนไข้ในแต่ละโซนจะต้องทำการเปลี่ยนชุด PPE และอุปกรณ์อื่นๆจำนวนมากทั้งยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานมีเวลาในการดูแลผู้ป่วยมากขึ้นและบ่อยขึ้นที่สำคัญยังช่วยลดความกังวลของเจ้าหน้าที่และผู้ป่วยลงได้อย่างมาก ปิ่นโตและกระจกสามารถทำความสะอาดฆ่าเชื้อได้ติดตั้งได้เองไม่ต้องติดตั้งระบบใดๆเพิ่มเติมเคลื่อนย้ายง่ายใช้งานได้ง่ายทันที ดลยาเกียรตินอกทีมข่าวจุฬาRadio Plus รายงาน
ขอบคุณรายงานพิเศษจากวิทยุจุฬานะครับ คุณผู้ฟังครับ ปิ่นโตและกระจกเป็นตัวอย่างของการพัฒนาหุ่นยนต์ที่รองรับวิกฤตเร่งด่วนของสังคมนะครับ ผ่านการบูรณาการองค์ความรู้ข้ามศาสตร์เลยครับ ทั้งวิศวกรรมศาสตร์ การแพทย์สาธารณสุขนะครับ การสื่อสาร การตลาดด้วย ตอนนี้ก็มีบทบาทสำคัญในการลดความเสี่ยงของทีมแพทย์พยาบาลที่ต้องไปเสี่ยงอยู่ในแนวหน้านะครับในการรักษาโรคโควิดครับวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดียิ่งครับที่จุฬาปริทรรศน์จะได้สนทนากับนักวิจัยคนสำคัญเบื้องหลังความสำเร็จดังกล่าว ผมขอต้อนรับนะครับรองศาสตราจารย์ดร.วิทยา วรรณสุโภประสิทธิ์ครับท่านเป็นประธานสมาคมวิชาการหุ่นยนต์ไทยเป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารหลักสูตรวิศวกรรมนานาชาติจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่สำคัญนะครับท่านเป็นหัวหน้าทีมงาน CU Robo COVID คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสวัสดีครับอาจารย์วิทยาครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับย้อนไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับหลังจากมีการระบาดของโควิดเกิดขึ้นเนี่ยปิ่นโตกับกระจกนะครับก็มารองรับความท้าทายได้อย่างทันท่วงทีมากๆนะครับอยากให้อาจารย์ย้อนที่มาของการได้มาซึ่งหุ่นยนต์ปิ่นโตและกระจกให้ฟังพอสังเขปนะครับอาจารย์
ครับจริงๆก็เริ่มจาก ปัญหาโควิดนี่นะครับ ก็คือตอนนั้นเนี่ยแพทย์พยาบาลของเราเนี่ยและปัจจุบันเองก็ตามจะเหมือนจะเป็นนักรบแนวหน้าของเรา ซึ่งไปเป็นด่านหน้าในการดูแลรักษาผู้ป่วยแล้วก็ป้องกันโรค โควิดดูแลเพื่อจะไม่ให้เนี่ยกระจายเป็น มากในขณะที่ สถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงมากๆของนักแพทย์และพยาบาลเนื่องจากเป็นโรคใหม่
ครับ
ฝั่งคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็ทราบบทบาทนี้นะครับท่านคณบดีเองก็มอบนโยบายมาว่า ช่วยกันดูซิว่า เรามีอะไรบ้างที่สามารถจะไปช่วยแพทย์และพยาบาลได้นะครับณตอนนั้นเนี่ยเราส่งทีมวิศวะรุ่นทีมศิษย์เก่าเนี่ยเข้าไปดู หมอและพยาบาลตอนที่กำลังดูแลผู้ป่วย และตอนกำลังรับผู้ป่วยไปดูหน้างานจริง ว่าเขาต้องการอะไรนะครับแล้วก็ไปสังเกตว่าอะไรบ้างที่จะตอบโจทย์การทำงานไปช่วยในสถานการณ์แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นที่มาของ สิ่งที่แพทย์และพยาบาลต้องการเนี่ยมันมีอยู่2ประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นแรกก็คือว่าทำอย่างไรถึงจะสามารถที่จะ ส่งอาหารส่งยาส่ง เวชภัณฑ์ต่างๆเนี่ยไปหาคนไข้ได้ในระยะไกล
ครับ
อันนี้อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็คือทำยังไงถึงสามารถจะสื่อสาร เห็นหน้าเห็นตาแล้วก็พูดคุยกับคนไข้ได้ในระยะไกล นะครับอันนี้
ครับ
มีสองอันสอง requirement กันมาก็ทำให้เราเอา requirement ตรงนั้นเนี่ยกลับมาหาอีกทีมหนึ่งที่อยู่ที่คณะ นะครับที่คณะเนี่ยตึกร้อยปีคณะวิศวะเนี่ยมันมีห้องปฏิบัติการซึ่งสามารถจะสร้างต้นแบบได้รวดเร็ว นะครับเราก็ไปสังเกตเห็นในโรงพยาบาลเนี่ย มันมีอุปกรณ์ที่เขาใช้อยู่แล้วก็คือรถเข็น นะครับรถเข็นที่เป็นสแตนเลสเนี่ยที่คุณหมอโรงพยาบาลเนี่ยใช้เอาไปมันบรรจุ เวชภัณฑ์ต่างๆก็เข็นไปดูคนไข้นะครับเอาไปเอาอาหารให้คนไข้ เราดูว่าอุปกรณ์นี้มันมีอยู่แล้วในโรงพยาบาลเราก็เลยดัดแปลงอุปกรณ์ตรงนี้เนี่ยให้มันเป็นระบบหุ่นยนต์ซะ
ครับ
นะครับ พอเราทำต้นแบบเนี่ยเราก็นำมาต้นแบบเรียนปิ่นโตเนี่ยไปให้ทางโรงพยาบาลได้ลองใช้ เป็นเวลา2 อาทิตย์นะครับแต่ไปกลับใช้เสร็จ feedback กลับมาว่าอะไรมันดีบ้างอะไรต้องปรับปรุง
ครับ
นะครับจนในที่สุดเนี่ยมันกลายมาเป็นหุ่นยนต์ปิ่นโต แล้วก็ระบบสื่อสารกระจกนะครับ
ฮะ
สื่อสารกระจกเนี่ยก็เป็นคล้ายๆกับเป็นแท็บเล็ต ซึ่งมีสามารถสื่อสารได้2ทางจะมีแท็บเล็ตของคุณหมอแล้วก็แท็บเล็ตของคนไข้นะครับกระจกฝั่งคุณหมอเนี่ยก็สามารถจะ โทรหาคนไข้ได้
ครับ
ส่วนคนไข้เนี่ยก็สามารถติดต่อมาหาคุณหมอได้นะครับภาพในการสื่อสารเนี่ยมันเป็น real time เลยครับมันเหมือนกับ กำลังสื่อสารกันด้วยจอมอนิเตอร์ใหญ่ๆแต่ว่ามันสื่อสารได้โดยไม่มี delay นะครับแล้วก็สะดวกมากหมอสามารถจะสังเกตอาการคนไข้ผ่านระบบกระจกได้ว่าเขาอาการเป็นอย่างไร นะครับ อันนี้มันก็ทำให้ หลังจากที่เรา ทำหุ่นยนต์ปิ่นโตแล้วสื่อสารกระจกเนี่ย ได้ค่อนข้างจะดีแล้วเนี่ยเราก็ไปทดสอบในที่ต่างๆนะครับ
ครับ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยในขณะที่เราเอาไปเราทดสอบที่โรงพยาบาลจุฬาทดสอบที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ ทดสอบที่โรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์ แล้วทดสอบที่โรงพยาบาลรามานะครับ ตอนไปที่โรงพยาบาลรามาครั้งหลังๆ ผมจำได้เลยวันที่ 29 มีนาคมเนี่ยเราหุ่นยนต์เนี่ยปิ่นโตไป ให้คุณหมอลองดูว่าเป็นยังไงบ้างปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยทีมงานโทรมาบอกว่าอาจารย์ครับ คุณหมอต้องการหุ่นยนต์ปิ่นโตเลย
ครับอืมฮะ
ก็ คือ
ฮะ
หุ่นยนต์ต้นแบบของเรานะครับเรามีอยู่ตัวเดียวแต่คุณหมอบอกต้องการเพื่อที่จะเอาไปใช้เลยนะครับเพราะวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะต้องเปิดวอร์ดสำหรับคนไข้โควิดแล้ว
ครับ ครับ
แล้วในเป็นวันประวัติศาสตร์ของเราในวัน 29 มีนาคมที่หุ่นยนต์ปิ่นโตไปประจำการที่โรงพยาบาลรามาห้อง ICU นะครับ
ครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปช่วงต้นรายการนะครับผมมองว่าหุ่นยนต์ที่ทางอาจารย์วิทยาแล้วก็ทีมเนี่ยได้ พัฒนามาเนี่ยนะครับมันเป็นการบูรณาการองค์ความรู้ข้ามศาสตร์นะครับอาจารย์นะแน่นอนแกนหลักก็คือวิศวะนะครับมีการถามความเห็นความต้องการของแพทย์พยาบาลนะครับสาธารณสุขครับแล้วก็มันเป็นเรื่องของการสื่อสารด้วยนะครับอาจารย์มองว่าในการพัฒนานวัตกรรมในยุคปัจจุบันเนี่ยครับการบูรณาการองค์ความรู้ข้ามศาสตร์มันเป็นหัวใจของการพัฒนานวัตกรรมหรือไม่อย่างไรบ้างครับ
โอ้นี่จำเป็นมากครับ อันดับแรกเลยก็คือว่าจะไม่มีใครบอกโจทย์เราดีได้กว่าคนใช้งานจริงๆเพราะฉะนั้นแพทย์พยาบาลเนี่ยมีความจำเป็นมากๆที่จะสื่อสารแล้วก็บอกโจทย์ความต้องการว่าจริงๆแล้วอะไรคือสิ่งสำคัญที่เขาต้องการ
ครับ ครับ
อันนี้คือหัวใจจริงมันคือเรื่องของ design thinking นะครับเป็นหัวใจสำคัญเลยว่าการที่สร้างอุปกรณ์สร้างของตรงความต้องการจริงๆ
ครับ
นะครับที่เขาต้องการ ในขณะที่ใช้งานได้จริงอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วเราเองเนี่ยคณะวิศวะเนี่ยไม่ได้ทำงานคนเดียวนะครับเราทำงานร่วมกับ expert ข้างนอกซึ่งก็คือบริษัทสตาร์ทอัพศิษย์เก่าของเรา
ครับ
เป็นบริษัทหุ่นยนต์นะครับ2บริษัท ซึ่งเนี่ยเขาก็มีความเชี่ยวชาญเขารู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ณเมืองไทยณตอนนั้นเนี่ยมีอยู่ในท้องตลาดและหยิบมาใช้งานได้
ครับ
อะไรเป็นสิ่งที่ใช้มันเหมาะสมในสถานการณ์ตรงนี้ในเวลาสั้นๆผมว่าอันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับนอกจากบริการข้ามศาสตร์แล้วเนี่ยการทำงานร่วมกับprofessional ร่วมกับ บริษัทข้างนอกที่เขา รู้งานว่าอะไรใน value chain ที่มันสำคัญในการที่จะจัดสร้างได้อย่างรวดเร็วอันนี้ก็เป็นคีย์สำคัญอีกอันหนึ่งด้วยครับ
ฮะเมื่อสักครู่นะครับผมประทับใจมากอาจารย์พูดถึงวันประวัติศาสตร์ในการพัฒนาก็คือวันที่ไปทดลองกับคุณหมอที่โรงพยาบาลนะครับ29 มีนา63ครับอาจารย์มองว่าการมีซึ่งโรคระบาดครั้งนี้นะครับอาจารย์มีส่วนกระตุ้นให้คนทำงานด้านวิศวกรรมหุ่นยนต์ทั่วโลกเนี่ยต้องเร่งพัฒนาหุ่นยนต์และนวัตกรรมด้านวิศวะเนี่ยไปตอบโจทย์การแก้ปัญหาสังคมตรงเนี้ยมากน้อยแค่ไหนในช่วง1ปีที่ผ่านมาครับอาจารย์
ใช่ ครับ ผมบอกเลยว่าตอนนี้เป็น catalyst ที่สำคัญเลย
ครับ
ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ อันนี้ผ่านมาประมาณเกือบ1 ปีแล้ว
ครับ
จะมีใครเชื่อได้ว่ามี1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยณตอนนี้คือเวลาเดือน January ของปีที่แล้วเนี่ยถ้าเราไปถามโรงพยาบาลในเมืองไทยเอาหุ่นยนต์ในโรงพยาบาลในเมืองไทยก็จะไม่รู้จักเลย
ฮะ
จะมีหุ่นยนต์ในโรงพยาบาลไม่กี่โรงพยาบาลเช่นหุ่นยนต์ผ่าตัดหัวใจ อะไรต่างๆนะครับซึ่งมี limit มากนะครับแต่ตอนนี้นะครับ120 กว่าโรงพยาบาลทั่วประเทศไทย มีหุ่นยนต์ปิ่นโตใช้เราส่งยนต์ปิ่นโตไป200กว่าประมาณ200ตัวนะครับ แล้วเราก็ส่งระบบกระจกสื่อสารทางไกลเนี่ยไปประมาณ 1,000 ตัวทั่วประเทศ
ครับ
ตอนนี้โรงพยาบาลทั่วเมืองไทยเรา20โรงพยาบาลนะครับมีหุ่นยนต์เนี่ยใช้
ฮะ
ในเวลาประมาณ9 เดือน คือโควิดเนี่ยมันทำให้ สิ่งจำเป็นเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีแล้วมันก็ทำให้วิวัฒนาการในการยอมรับเรื่องหุ่นยนต์เนี่ยมันไปได้เร็วมากๆนะครับ
ครับ
ช่วงเวลา9 เดือนนี้ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
ฮะ
นะครับว่ามันทั่วประเทศไทยมีหุ่นยนต์ที่สามารถจะไป ใช้ในสถานการณ์โควิดเนี่ยได้ นะครับ
ตอนนี้
มันเร่งมากๆครับมันช่วยมากๆครับ
ครับหุ่นยนต์ปิ่นโตกับการระบบกระจกเนี่ยก็กระจายไปตามโรงพยาบาลทั่วประเทศแล้วนะครับอาจารย์ล่าสุดหลังจากการมีการระบาดระลอกครั้งล่าสุดเนี่ยก็มีการเพิ่มเติมไปอีกนะครับผลตอบรับจากบุคลากรทางการแพทย์ที่ใช้งานมันโดยตรงเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ใช่ครับ มันช่วยได้จริงๆเพราะว่า
ครับ
หนึ่งก็คือ เอามาใช้ในเคสโควิดจริงเยอะมากนะครับ อย่างณปัจจุบันเนี่ยเราเห็นตอนเราส่งใหม่ๆเมื่อประมาณเดือน 4 เดือน 5ที่ผ่านมาเนี่ย ที่โรงพยาบาล ตำรวจโรงพยาบาลจุฬานะครับโรงพยาบาลต่างๆก็ไปใช้ดูแลคนไข้เอาไปส่งอาหารส่งยาเอาไปคุยกับคนไข้
ครับ
นะครับ แล้วก็ สถานการณ์โควิดล่าสุดของที่จังหวัดสมุทรสาครเราส่งหุ่นยนต์ไปจริงๆวันนี้นะครับวันนี้ตอนบ่ายโมง ทางโรงพยาบาล สมุทรสาครเนี่ยก็ส่งรถมารับหุ่นยนต์ปิ่นโตเพิ่มเติม
ครับ
นะครับเอาไปใช้ในโรงพยาบาลสนามนะครับโรงพยาบาลสนามของที่
ฮะ
แล้วก็มีก็ส่งวิดีโอออกข่าวของการทำงานมาให้เราดูนะครับ มันสามารถจะช่วย ประหยัดชุด PPE คือคุณหมอไม่จำเป็นจะต้องใส่ชุด
ครับ
นะครับส่งหุ่นยนต์เนี่ยเอาอาหารเอายาต่างๆเนี่ยไปส่งคนไข้ไกลๆที่อยู่ในโรงพยาบาลสนามได้เลยโดยคุณหมอพยาบาลไม่ต้องเข้าไป
ฮะ
นะครับอันนี้เป็นเครื่องมืออเนกประสงค์ที่มีประโยชน์มากแล้วยิ่งกว่านั้นเนี่ยเราพบว่าบางโรงพยาบาลเช่นโรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับที่ตอนนี้มัน เคสคนไข้โควิดไม่มีแล้วก็นำเอาหุ่นยนต์ปิ่นโตเนี่ยไปใช้เคสอื่นที่เป็นโรคติดเชื้อเช่นเดียวกันเช่นเคสของวัณโรค
อืมครับ
ครับเอาหุ่นยนต์ปิ่นโตเนี่ยไปพูดไปคุยไปสื่อสารกับคนไข้วัณโรคที่อยู่ข้างใน โดยคุณหมอไม่ต้องเข้าแล้ว คนไข้เองก็รู้สึกว่าไม่ได้ถูกทอดทิ้ง รู้สึกว่าเนี่ยได้ยังได้สื่อสารยังได้เห็นแบบเห็นหน้าคุณหมอยังได้เห็นหน้าคุณพยาบาลสามารถจะพูดคุยได้อันนี้มีประโยชน์ทางจิตวิทยาด้วยและมีประโยชน์ในการดูแลคนไข้ด้วยครับ
ครับอาจารย์ อาจารย์วิทยาครับตอนนี้นอกจากการปิ่นโตกับกระจกแล้วเนี่ยนะครับอาจารย์คณะวิศวะจุฬายังมีแผนซุ่มในการพัฒนาหุ่นยนต์หรือว่านวัตกรรมอื่นๆอะไรอีกบ้างครับอาจารย์
อ๋อครับจริงๆหุ่นยนต์ปิ่นโตกระจกเนี่ยเราทำแล้วส่งมอบไปโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยเกือบหมดแล้ว
ครับ
นะครับตอนนี้เนี่ยคณะวิศวะเนี่ย ก็มีโครงการอันใหม่อีกหนึ่งอันก็คือโครงการสร้างรถตรวจ อย่างรวดเร็วนะครับมันเป็นรถคันหนึ่ง ที่มีแลบอยู่ข้างบนนะครับแลบนี้จะเป็นแลบที่สามารถจะทดสอบ โควิดได้ภายใน2ชั่วโมงคือก่อนหน้านี้เราจะต้องแบบ swab เสร็จแล้วก็จะต้องส่งไปที่โรงพยาบาลนะแต่เนี้ยจะเป็นรถ
อืม ฮะ
complete ที่มีระบบตรวจ PCR อยู่ข้างในครบถ้วนสามารถจะรู้ผลได้ทันทีภายใน2ชั่วโมงซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากเป็นความต้องการอย่างมากครับ
ครับอาจารย์รอฟังข่าวดีเพิ่มเติมจากการพัฒนานวัตกรรมเจ้ารถตรวจตัวนี้นะครับอาจารย์
ครับ
ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้นะครับอาจารย์ถ้าพูดถึงหุ่นยนต์เนี่ยมันจะฟังดูแบบแฟนตาซีหน่อยนะครับอาจารย์แต่เท่าที่ฟังอาจารย์อธิบายถึงแค่2ตัวนะครับปิ่นโตกับกระจกเนี่ยก็พบว่าหุ่นยนต์มันมีบทบาทในการดำเนินชีวิตของมนุษย์มากๆเลยนะครับอาจารย์อยากให้อาจารย์คาดการณ์ครับอนาคตข้างหน้าเนี่ยหุ่นยนต์มันจะยิ่งมีบทบาทกับการใช้ชีวิตของพวกเรามากน้อยแค่ไหนชีวิตเราจะง่ายขึ้นไหมครับอาจารย์
โอ้แน่นอนครับเราหนีเทคโนโลยีไม่พ้นนะครับและปัจจุบันเนี่ยหุ่นยนต์เนี่ยก็เริ่มเข้ามาในชีวิตประจำวันพวกเราเยอะอยู่แล้ว
ฮะ
เช่นหุ่นยนต์ดูดฝุ่น นะครับ
ครับ
หรือไม่ก็ งานบริการต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มีหุ่นยนต์มามากขึ้นการดูแลผู้ป่วยการดูแลผู้สูงอายุ นะครับหรือแม้กระทั่งการที่เข้าไปช่วยดูแลรักษาการทำกายภาพบำบัด นะครับตรงนี้มันจะมีจำนวนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อที่จะมาสนองความต้องการของมนุษย์ทำให้มนุษย์เนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสะดวกขึ้น นะครับ
ครับ
อันนี้ไม่นับในอุตสาหกรรมซึ่งเขาใช้เยอะอยู่แล้ว
ฮะ
สิ่งที่จะมาเยอะมากขึ้นคือหุ่นยนต์ที่บริการที่ใช้ในบ้านนี่แหละจะมีบทบาทมากขึ้นรถยนต์เนี่ยก็จะเริ่มวิ่งนี่อัตโนมัติอันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์นะครับ
อืม ครับอืมครับอา
รถที่วิ่ง autonomous vehicle เนี่ยก็คือหุ่นยนต์ตัวหนึ่งแหละ
รถ AV
ที่ทำให้
ที่ย่อๆกันเนี่ยนะครับ อะฮะ
ใช่ รวมถึงโดรนต่างๆที่ไปช่วยในการ สำรวจ พื้นที่สำรวจการเกษตรหรือแม้กระทั่งไปพ่นปุ๋ยต่างๆนะครับอัตโนมัติอันนี้ก็หุ่นยนต์เหมือนกันนะครับ
อืมครับครับครับ
อันนี้มีบทบาทในชีวิตประจำวันเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างจะเข้ามาใกล้ชิดเรามากขึ้นครับ
ครับอยากให้อาจารย์แบบว่ายกตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับว่ามันมีเมืองหรือว่าประเทศไหนที่แบบมุ่งพัฒนาหุ่นยนต์อย่างเป็นจริงเป็นจังเพื่อที่จะเอามาพัฒนาประเทศหรือว่าความต้องการของคนในประเทศอะครับอาจารย์
ทุกประเทศนี่มุ่งไปทางนี้หมดอยู่แล้วนะครับอย่างถ้ายกตัวอย่างเนี่ยในสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยเห็นได้เลยว่าบริษัทชั้นนำเช่น
ครับ
Boston Dynamics เนี่ยก็เริ่มผลิตหุ่นยนต์ทางการทหาร
ครับ
แล้วก็ผลิต หุ่นยนต์ที่ใช้ในการแพทย์
ครับ
เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับอันนี้ในเชิงอุตสาหกรรมไม่ใช่ในเชิงการทหาร
ครับ
มีหลายๆประเทศเนี่ยที่ทำหุ่นยนต์ ใช้ ในด้านของ การเกษตรเช่นนิวซีแลนด์ประเทศไทยเองเนี่ยก็เริ่มมีหุ่นยนต์ ในการเกษตรมากขึ้นเช่นโดรนต่างๆเรามีบริษัท Hive Ground บริษัท Obodroid ที่ในเมืองไทยนะครับ
ครับ
ที่ผลิตหุ่นยนต์เนี่ยไปใช้ในเรื่องของ security ไปดู
ฮะ
ความปลอดภัยไปดูตามที่จอดรถก็เป็นยังไงบ้างนะครับไปดูเรื่องของ การเกษตรนะครับดินพ่น ปุ๋ยนะครับพ่นน้ำยาอัตโนมัตินะครับรวมถึงหุ่นยนต์ที่มีในประเทศญี่ปุ่นประเทศจีนที่ผลิตมาเยอะมากเพื่อที่จะสนองความต้องการมนุษย์เช่นในเรื่องของ อุปกรณ์ใช้ในบ้านเครื่องดูดฝุ่นต่างๆอุปกรณ์การเกษตรต่างๆที่มากขึ้นตรงนี้เนี่ยมันมีเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับอาจารย์ถ้า scope มันในแบบประเทศไทยแล้วกันนะครับอาจารย์เทรนด์หรือว่าทิศทางในการพัฒนาหุ่นยนต์ในปัจจุบันเนี่ย มันตอบโจทย์ความท้าทายหลักๆของประเทศเราเนี่ยตอนนี้มันมุ่งไปทางด้านไหนครับอาจารย์
ก็ยอมรับว่าในประเทศเนี่ยยังโฟกัสเรื่อง productivity อยู่ productivity ก็คือการสร้าง
ครับ
การผลิตที่มากขึ้นเร็วขึ้นสะดวกขึ้นแม่นยำขึ้น นะครับ
ฮะ
จำนวนมากๆอันนี้ในอุตสาหกรรมเนี่ยก็มีแนวโน้มในการพัฒนาตรงนี้มากขึ้น
ครับ
แล้วจากการ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยการลงทุนระบบอัตโนมัติในการผลิตของประเทศเนี่ยก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้มีมากขึ้นอยู่แล้วนะครับ
ครับ
มันอันนึงก็คือเป็นเทรนด์ของโลกด้วยทั่วโลกก็มีใช้รูปแบบใหม่ในการผลิตมากขึ้นในเมืองไทยเนี่ยแนวโน้มไปด้านนี้สูงขึ้นเรื่อยๆในขณะเดียวกันเนี่ย ก็จะมีสตาร์ทอัพกลุ่มใหม่ๆเนี่ยที่เริ่มทำผลิตภัณฑ์หุ่นยนต์ของตัวเองอย่างที่ผมได้เรียนไปคือหุ่นยนต์ Security หุ่นยนต์บริการในเรื่องของสำรวจใต้น้ำปตท.เองก็มีบริษัทยนต์ของตัวเอง SCG เองก็เริ่มมีบริษัทยนต์ของตัวเองนะครับ
ครับ
สตาร์ทอัพต่างๆเนี่ยเริ่มมีบทบาทด้านนี้มากขึ้นนะครับหุ่นยนต์ที่ใช้ในการทำโลจิสติก เรื่องของการ เก็บในคงคลังต่างๆนะครับอันนี้ก็มีบทบาทมามากขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับอาจารย์หมวกใบสำคัญของอาจารย์ก็คือการเป็นอาจารย์นะครับตอนนี้ขอถามนิดนึงครับว่าการศึกษาด้านวิศวกรรมหุ่นยนต์เนี่ยครับอาจารย์มันมีแนวโน้มได้รับความสนใจจากคนรุ่นใหม่มากขึ้นหรือน้อยลงยังไงบ้างแล้วมีมิติไหนที่เด็กๆสนใจเป็นพิเศษบ้างครับอาจารย์
ครับ โอ้ยอันนี้มันมีแนวโน้มมันมีมากขึ้นเรื่อยๆครับ
อืมครับ
เยอะมากขึ้นจริงๆเลยนะทางที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเองเนี่ยเราก็เปิดหลักสูตรใหม่ไปเมื่อ3 ปีที่แล้ว คือหลักสูตร
ครับ
Robotics and Artificial Intelligence นะครับ จริงๆเนี่ยเราทำงานวิจัยด้านหุ่นยนต์มานานมากนะครับ แต่เนื่องจากความต้องการของนิสิตที่มีความต้องการเรียนเฉพาะเจาะจงเนี่ย หลักสูตรเกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์แล้วก็ ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับมีคนสนใจมากแล้วก็เป็นที่ต้องการของทุกๆหลักสูตรนะครับทุกคนอยากจะเข้ามามีบทบาทในการทำเพราะมันเป็น multidisciplinary
ครับ
คือมันไม่ได้หมายความว่าเราเรียนจบในด้านนี้แล้วเราจะต้องทำงานด้านหุ่นยนต์อย่างเดียวไม่ใช่หุ่นยนต์มันคือระบบ มันสามารถไป apply ใช้ได้กับระบบทางกลระบบทางไฟฟ้า ระบบอื่นๆได้เต็มไปหมด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่ สมบูรณ์อยู่หนึ่งอันนะฮะที่สามารถไป apply ใช้ได้ในหลายๆด้านด้วยกันนะครับ มิติที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการควบคุมการทำหุ่นยนต์รูปแบบใหม่ๆแล้วก็รูปแบบของ ปัญญาประดิษฐ์รูปแบบใหม่ๆที่นำมาใช้ในระบบหุ่นยนต์ครับ
ครับ เสียดายนะครับอาจารย์ตอนนี้เวลาเหลือน้อยมากๆผมขอสักหนึ่งคำถามแล้วกันนะครับอาจารย์ในฐานะนักวิจัยแล้วกันครับอาจารย์สำหรับประเทศไทยเองเนี่ยอาจารย์มองว่าอะไรที่เป็นข้อจำกัดในการพัฒนาขีดความสามารถในการพัฒนานวัตกรรมโดยเฉพาะในด้านหุ่นยนต์เนี่ยครับในมุมมองของอาจารย์ครับ
จริงๆ แบ่งเป็น2ประเด็นเลยครับประเด็นแรกก็คือเรื่องคนนะครับ
ครับ
เราเองยังขาดแคลนบุคลากรในด้าน หุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์จำนวนมากนะครับก็ไม่แปลกใจที่ ยุคใหม่เยาวชนรุ่นใหม่นี่มีความสนใจในด้านนี้ก็มีความขาดแคลนเยอะครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็ยังต้องใช้เวลาในการสร้างบุคลากรใหม่ๆพอสมควรทีเดียว
ครับ
แต่ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ
ฮะ
ดีกว่าสมัยก่อนที่ผมกลับมาใหม่ๆตอนนี้มันดีกว่าเดิมนะครับแต่ก็ยังมีความขาดแคลนเนื่องจากความต้องการสูงมาก
ครับ
และเรื่องอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องระบบนิเวศในการพัฒนาหุ่นยนต์ของเราเนี่ย ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากแต่ก็ต้องอาศัยเวลาในการพัฒนานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องอาศัยทั้งการสนับสนุนจากภาครัฐนะครับแล้วก็ความเข้าใจการสนับสนุนจากภาคเอกชนด้วยนะครับผมไม่ได้บอกตอนนี้ไม่ดีคือมันดีกว่าเดิมนะครับดีกว่าเดิมเยอะมากเลยแต่ก็ต้องการการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องครับ
ครับ ครับอาจารย์ผมก็เชื่อว่านะครับในช่วงการระบาดของโควิด -19 ที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากจะเป็นวิกฤตก็เป็นโอกาสด้วยนะครับอาจารย์ในการพัฒนา ขีดความสามารถของบุคลากรด้านการพัฒนาหุ่นยนต์นะครับวันนี้ผมต้องขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งนะครับรองศาสตราจารย์ดรวิทยาวัณณสุโภประสิทธิ์นะครับที่ให้เกียรติกับรายการจุฬาปริทรรศน์นะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังที่สนใจนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนานวัตกรรมสู้โควิดนะครับกับคณะวิศวะจุฬาผมขอ ย้ำช่องทางการสมทบทุนแล้วกันนะครับผ่านกองทุนนวัตกรรมวิศวะจุฬานะครับที่ธนาคารไทยพาณิชย์ครับสาขาสภากาชาดไทยนะครับเลขบัญชี 405-4-13788-7 นะครับหรือไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับทาง Facebook CU Robo COVID นะครับรับฟังจุฬาปริทรรศน์อีกครั้งทุกวันอาทิตย์เวลา 11:30 น.ครับวันนี้ชยากรกำโชคลาไปก่อนสวัสดีครับ
ติดตามฟังมิติใหม่ของงานวิจัย ในรายการจุฬาปริทรรศน์ทุกวันอาทิตย์ 11:30 น.ทุกองค์ความรู้จะอยู่คู่คุณตลอดไป